นี้นะหลังจากที่เราตัดแล้วเราก็จะมาพับตามรอยประเพื่อเราจะทากาว
เป็นอะไรคะ เป็นหนุมาน
หนุมา นโอเคตอนนี้นะเราก็สำเร็จแล้วนะคะหน้ากากด้านบนเนี่ยใส่เปิดหน้านิดนึงนะก็
ตอนนี้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องตะวันจะมาพามาทำอะไรคะ
แม็กโขด
เราจะมาทำหน้ากากโขนกันใช่ไหมคะไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูบ้างอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ อันดับที่หนึ่งมี
กล่าว
กาวเฉยๆเนี่ยกาวอะไรกาวลาเทคอ่ะต่อไปอะไรอันดับที่สองคะ
กรรไกร
กรรไกรเอาไว้ทำอะไรคะ
ตัด
เอาไว้ตัดกระดาษแล้วกระดาษที่เราเตรียมมาคืออะไรคะ
AC
กระดาษ A4 ที่เราปริ้นอะไรเนี่ยสติกเกอร์มันเป็นรูปแบบที่เราปริ้นมาจากเพจนะคะเพจชื่ออะไรโขนพิพิธนะคะก็จะมีทั้งแบบที่ระบายสีแล้วแล้วก็ยังไม่ระบายสีอันนี้เราก็ปริ้นใส่กระดาษ A4 มาเดี๋ยวเราจะตัดพอตัดตามรูปร่างที่ปริ้นเสร็จเนี่ยเราจะมาทำหน้ากากกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงโอเคไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเราก็จะใช้กรรไกรเนี่ยตัดไปตามรอยขอบเส้นเนี่ยนะคะค่อยๆนะลูกค่อยๆนะตัดตามขอบไปเรื่อยๆให้เป็นรูปทรงตามที่เราปริ้นมานะคะค่อยๆตัดไปอ่ะตอนนี้น้องตะวันก็ค่อยๆตัดแล้วอ่ะ ตัดไปเดี๋ยวดูเป็นยังไงลูกเป็นไงตัดง่ายไหมคะตอนนี้เราก็เนี่ยค่อยๆตัดไม่ดูแม่มิ้มก็จะช่วยน้องตะวันตัดนะคะเราก็จะตัดไปตามขอบแบบนี้เลยทุกคนเนี่ยตัดไปตามรูปทรงที่เขาเนี่ยค่ะให้เรามาเนี่ยนะคะมันก็ไม่ได้ยากเลยค่อยๆไปแต่ว่าน้องตะวันอาจจะยังข้อมือยังไม่แข็งแรงพอที่จะตัดให้เป็นรูปทรงตามนั้นแบบโค้งมนได้แม่มิ้มจะช่วยก่อนนะคะเดี๋ยวพอเราตัดเสร็จเนี่ยเราจะมาบอกว่าทำยังไงต่อเดี๋ยวขอเวลาไปตัดกันนะคะแม่มิ้มก็ได้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วดูสิน้องตะวันใกล้เป็นรูปร่างยังคะ
ใช่ นี่นะ ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วมีแบบว่ามีความอ่อนช้อยแล้วใช่ไหมคะดูให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเห็นไหมอันนี้คือเราตัดจากกระดาษ A4 มาแล้วลองปิดหน้าลองปิดหน้า
ใช่
ทีนี้น้องๆเห็นไหมว่ามันจะมีอะไรคะมีจุดเส้นประใช่ไหมคะเขาบอกว่าอะไรทาอะไรลูก
ตรง ใช่ ทากาว
ทากาวเดี๋ยวเราต้องพับก่อนแล้วเราจะทากาวนะเดี๋ยวเราทำให้ดูค่ะแม่มิมก็ได้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วดูสิน้องตะวันใกล้เป็นรูปร่างยังคะ
นี่นะ ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วมีแบบว่ามีความอ่อนช้อยแล้วใช่ไหมคะดูให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเห็นไหมอันนี้คือเราตัดจากกระดาษ A4 มาแล้วลองปิดหน้าลองปิดหน้า
ใช่
ทีนี้น้องๆเห็นไหมว่ามันจะมีอะไรคะมีจุดเส้นประใช่ไหมคะเขาบอกว่าอะไรทาอะไรลูก
ตรง ใช่ ทากาว
ทากาวเดี๋ยวเราต้องพับก่อนแล้วเราจะทากาวนะเดี๋ยวเราทำให้ดูค่ะที่เราตัดแล้วเราก็จะมาพับตามรอยประเพื่อเราจะทากาวเราก็จะเห็นรอยประใช่ไหมทุกคนเราก็พับไปเลยพับไปเลยเนี่ยอันนี้รอยปรับสีฟ้ารอยปะสีฟ้า
นี่นะหลังจาก
แล้วก็มันจะมีสองด้านนะ เนี่ยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะมีอีกรอยปะหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเราก็พับอุ้ยพับยังไงทีนี้ลองพับดูก่อนนะ นี่ไงเสร็จแล้วเดี๋ยวเวลาเราทากาว อุ้ยนั้นเราก็จะมาพับอีกด้านหนึ่งตรงนี้นะทุกคนเนี่ยอีกด้านหนึ่งตรงนี้นี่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 อึ๊บ อึ๊บนี่แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นะข้างๆคำว่าทากาวพับอีกพับจนสีแดงๆทีนี้ก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างละพร้อมที่จะกลายเป็นแมสเห็นไหมคะพอเราพับแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็แค่ทากาวในคำว่าทากาวเนี่ยเดี๋ยวเราทากาวพอเราทากาวปุ๊บพอเราแปะปั๊บน้องก็จะกลายเป็นแมสดุกดิกดุกดิกเดี๋ยวเรามาทากาวกันก่อนนะคะทาเฉพาะในสามเหลี่ยมอ่ะนั่นแหละค่อยๆบรรจงทาไปจ้า ทาไปเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะเอามาประกบกัน ทาเลยจ้าทาเลยทาให้ทั่วเลยตอนนี้น้องตะวันก็กำลังทากาวดูซิจะเป็นยังไงโอเคครบยังคะ
รังครับ
ครบยังครบแล้วนะเนี่ยพอแล้วเนี่ยพอดีขอบทากาวแล้ว
สุดท้ายละ
อ่าฮะแบบนั้นแหละวันทากาวเสร็จอย่างนี้แล้วใช่ไหมแล้วแม่มิ้มก็จะเอามาประกบกันในบริเวณที่เราได้ทากาวไว้เนี่ยอันนี้ตะวันทาเกินไปนิดนึงแล้วเราก็เอามือกบๆไว้ก่อนให้เขาติดกันอันนี้ปากฝั่งหนึ่งก็เริ่มจะสำเร็จแล้วนะคะนี่ติดแล้วติดกาวติดกาวเดี๋ยวเราก็จะย้ายไปทำอีกหนึ่งฝั่งเดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวทีนี้แม่มิ้มจะช่วยน้องตะวันอีกข้างหนึ่งนะเราก็จะเอากาวมาทาอีกค่ะทุกคนทาฟื้บไปเลยทาฟื้บไปเลยเห็นไหมคะน้องๆเห็นไหมคะเนี่ยทาเนี่ยเห็นไหมตำแหน่งทากาวง่ายมากเลยเนาะน้องตะวันเนาะ
พอแล้วแหละแบบนั้น ใช่
เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยแล้วสวยด้วยคือแบบถ้าใครชอบระบายสีก็คือแบบปริ้นนั่นที่มันไม่มีสีเนาะเราก็มาระบายเองแต่พอดีว่าวันนี้เราอยากทำให้เห็นว่าแบบอันที่แบบสำเร็จรูปมันสวยนี่เห็นไหมพอแปะปุ๊บเป็นยังไง เป็นอะไรคะเป็นหนุมา
หนุมาน
นโอเคเลยเดี๋ยวเรารอแห้งแล้วเราจะติดไอ้ตรงตัวที่หนีบกับแบสนะคะข้างหลังเนาะโอเคไปมันจะมีส่วนหนึ่งนะในของกระดาษอะที่เขียนว่าเป็นส่วนที่เอาไว้
ลุย
หนีบกับหน้ากากอนามัยนะเดี๋ยวเราจะตัดซ้ายตัดขวาแล้วก็ทากาวตำแหน่งที่เขาบอกแล้วก็แปะไว้ข้างๆหูของหน้ากากเราก็คือเดี๋ยวเราจะไปแปะไว้บริเวณข้างๆตรงนี้เอาไว้เพื่อที่จะเอาหนีบกับแมสนะคะเดี๋ยวเราทำก่อนก็แม่มิมก็เอาตรงตำแหน่งทากาวอะมาแล้วเราก็จะแปะไว้ประมาณตรงนี้นะเพื่อที่จะเอาไว้เป็นตัวหนีบกับแมสนะคะนี่แปะไว้ตรงนี้มันจะหนีบได้นะคะเอารอให้กาวแห้งก่อนแล้วเดี๋ยวจะแปะสองข้างนะคะเอาไว้ข้างหลังนะ จะได้เอาไว้หนีบแมสนะคะ เนี่ยแล้วเราก็เอาแมสนะคะของน้องตะวันเนี่ยที่จะใส่เนี่ยมาใส่ไว้ด้านหลังแล้วก็ผูกไว้แบบนี้แล้วเดี๋ยวลองให้น้องตะวันใส่ดูอ่ะน้องตะวันมาเร็วน้องตะวันมาใส่ลองใส่ดูอ่ะใส่แมสสวมตามปกติเลยนะลูกว้าวเราจะกลายร่างเป็นอ่ะใส่หูอ่ะใส่หูอุ้ย
ในแบบไปใส่
แล้ว น้องตะวันก็กลายเป็นอะไรเนี่ยลูก หนุมานอ่ะทำท่าหนุมานสิ โอเคครับที่เป็น
หน้ากาก ไหนดูสิ
แมสแล้วนะทุกคนเรายังมีหน้ากากแบบเต็มใบหน้าด้วยนะที่เป็นหนุมานเดี๋ยวเราจะตัดนะแล้วเจาะตาแล้วก็เจาะหูให้น้องตะวันเนี่ยเอาบังหน้าแล้วไปโรงเรียนนะคะด้วยเผื่อแมสพังใช่ไหมคะเริ่มกันเลยไหมคะ
เริ่มเลยครับ
เดี๋ยวเรามาตัดกันดีกว่าถือไว้ถือไว้เดี๋ยวหม่ามี้จะตัดให้
เราก็จะทำการตัดโชว์นะ
ถือไว้ก่อนตัดก่อนนะตัดให้ตามรอยประเลยค่ะเราใช้กระดาษค่อนข้างแข็งนะคะมันก็เลยจะสามารถอยู่ตัวได้เวลาที่เราเอาไปทำเป็นหน้ากากนะคะอันนี้ก็ปริ้นสำเร็จรูปออกมาเหมือนกันทุกคนไม่ยากเย็นอะไรเลยนะคะไปปริ้นจากอินเทอร์เน็ตได้เลยจ้าแล้วเดี๋ยวแม่มิ้มตัดเสร็จเนี่ยแม่มิ้มจะเจาะหูเจาะตาแล้วก็ให้น้องตะวันเนี่ยใส่เป็นหน้ากากไปโรงเรียนด้วยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะตอนนี้แม่มิ้มจะกรีดตาก่อนทุกคน
แล้วเดี๋ยว
กรีดตาเขาก่อนอุ้ยเพื่อที่จะได้ให้น้องตะวันมองเห็นเดินจะได้ไม่สะดุดล้มนะทุกคน
ใช่
ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าเบ้าตาตรงนี้นะคะทุกคนก็เจาะรูเล็กๆก่อนแล้วก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยเอายางเข้าไปคล้องไว้ก่อนหนึ่งอันแล้วก็ทำสายพ่วงออกมานะทำสายพ่วงออกมาทำสองข้างเลยนะคะแล้วเราก็จะร้อยสายไปเรื่อยๆจนครอบศีรษะเราได้อย่างเงี้ยแล้วเราก็จะมาดูกันตอนสำเร็จเลยนะคะอาจจะยากตรงนี้นิดนึงนะคะต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะหน้ากากด้านบนเนี่ยใส่เปิดหน้านิดนึงนะก็จะกลายเป็นแบบว่าเวลาเดินวิ่งก็จะหล่อๆหน่อยแล้วนี่หันข้างหันข้างอ่ะหน้ากากด้านหน้าก็จะเป็นแมสโอ้โหเป็นหนุมานทั้งหัวแล้วก็ทั้งปากเลยเท่ไหมครับ
ขั้นตอนโบกคัตเตอร์ ตอนนี้นะเราก็สำเร็จแล้ว
ชอบไหมครับ
ชอบโอเคครับเดี๋ยว
ทุกคนตอนนี้หนุมานก็ได้ลงจากรถเพื่อที่จะ ไป เรียนกับฤาษีนะคะที่ไหนอะ
ครูตา
<laughs> ฤาษีต่ายนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องประดับของ หนุมานตัวน้อยอีกอันหนึ่งหนุมานใส่แมสให้ดูหน่อยสิแมสที่เราทำเมื่อคืนพอใส่แล้วองค์ประกอบเป็นไงบ้าง <laughs> อุ้ยเท่เลยค่ะ หนุมานก็เดินไปโรงเรียนแล้วทุกคนอันนี้ก็คือกำลังจะลากกระเป๋าไป ศึกษากับพระฤาษีก่อนที่จะไป กรุงลงกานะทุกคน